จีนกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ในรอบนี้นะครับ ลงทุนกองไหนจะได้ประโยชน์ เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่าการกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่ครั้งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ มีเยอะเลยนะคะมีอัดฉีด
ครับ
หนึ่ง ล้านล้านหยวนเข้าสู่ระบบธนาคารนะคะ อันนี้นับเป็นครั้งใหญ่ที่สุดตั้งแต่วิกฤตซับไพรม์ปี สองศูนย์ศูนย์แปด เลยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นข่าวใหญ่มากๆเลยนะคะ จากการที่เขามีการประชุม เอ่อ โพลิตบูโร นะคะ แล้วก็มาตรการต่างๆที่ออกมาเนี่ย มันมีหลายๆเรื่องราวนะคะ แล้วก็ธนาคารของรัฐนี่เขามีการปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำให้กับภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ แล้วก็รัฐวิสาหกิจที่ขาดสภาพคล่องด้วย ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่สนับสนุน เอ่อ ในเรื่องของการแก้ปัญหาภาคอสังหาริมทรัพย์ได้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์นะเป็นเรื่องใหญ่ที่กดดันการเติบโตของจีนอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ การมาตรการนี้มีผลต่อนักลงทุนในกลุ่มธนาคารและวิสาหกิจและอสังหาริมทรัพย์ ถือว่าเป็น sector หลักที่จะได้ประโยชน์เลยนะคะ แล้วก็ความเสี่ยงเรื่องหนี้เสียสูงเนี่ย เขาบอกว่ายังเป็นประเด็นกดดันในระยะยาวอยู่แต่ปัจจัยระยะสั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเรามองสรุปอีกทีนึงในเรื่องของมาตรการที่เรียกว่าบาซูก้า หรือว่ามาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ทำให้หุ้นจีนบวกแรงเนี่ย แล้วนโยบายหลักๆเป็นมีอยู่ ห้า เรื่องนะคะ ห้า เรื่องนั้นก็คือเรื่องการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะมีการลดอะไรบ้างคะน้องเชฟ
ครับ ครับ ลดอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นลง ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อระยะกลาง ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ลูกค้าชั้นดีตามมาด้วยครับ แล้วผลกระทบยังไงนะครับ ก็คือจะส่งสัญญาณถึงการผ่อนคลายนโยบายการเงินเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจครั้งใหญ่เลยครับ
ค่ะ แล้วก็ลดอัตราส่วนเงินสำรองตามกฎหมายของธนาคารพาณิชย์นะคะ หรือว่า Triple R นะคะ
ครับ
อันนี้ตัวนี้เนี่ยสำคัญกว่าระบบเศรษฐกิจ เพราะว่าเวลาธนาคารพาณิชย์ เอ่อ ได้เงินมาเนี่ย เขาจะต้องถูกสำรองตามกฎหมาย บ้านเราก็มีนะน้องเชค
ครับ
พอเขาไปลดสำรองเนี่ยหมายความว่าธนาคารก็จะมีเงินมากขึ้นในการปล่อยสินเชื่อ
ครับ
นะคะ ดังนั้นเนี่ยประโยชน์ก็จะเป็นเรื่องการสนับสนุนการปล่อยสินเชื่อให้กับภาคธุรกิจ แล้วก็ให้กับภาคประชาชน
ครับ
เท่ากับว่าปริมาณเงินในระบบก็จะมากขึ้นโดยปริยายเนาะ การที่เราลดที่เขาลดสำรอง
ครับ
หรือเรียกว่า Triple R ลงนะคะ
ค รับ ครับ
ทีนี้เขาทำสองเรื่องแล้วเขายังไปทำในเรื่องของไปกระตุ้นในเรื่องผู้บริโภคอีกนะคะ ก็คือลดดอกเบี้ยสินเชื่อที่อยู่อาศัยหรือว่า housing loan
ครับ เขาลดถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็คาดว่าจะลดภาระดอกเบี้ยครัวเรือนได้ลงถึง หนึ่งจุดห้า แสนล้านล้านหยวนต่อปีเลยครับ ก็คือเป็นการกระตุ้นการบริโภคอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องใหญ่เลยนะครับ
ค่ะ เงินที่ลดนี่คิดเป็นเงินไทยนี่คือเป็น เจ็ดแสน ล้านต่อปีเลยนะคะ
ครับ
ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่สูงมาก แล้วก็นึกถึงถ้าเราเป็นภาคครัวเรือนน่ะ แล้วเราจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้อยู่ เอ่อ สมมติว่าอัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าเขาลดมาเหลือแค่ หก หกจุดห้า นี่เราก็ดีใจตายแล้วนะเพราะว่าภาระดอกเบี้ยเราก็ลดลง
ครับ
กำลังซื้อในมือเราก็จะมากขึ้น
ครับ
ซึ่งอันเนี้ยเขาทำอยู่นะคะ แล้วก็มันมีอีกเรื่องนึงที่ ที่ทางการจีนทำนะคะ ก็คือเรื่องของลดเงินดาวน์ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาน้องเชคจะซื้อบ้านหลังที่สองในจีนเนี่ย
ครับ
เงินดาวน์เขาเนี่ยเขาจะคิดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าบ้านเรานี่แทบจะไม่มีเงินดาวน์เลยนะ
ครับ
คือพอเราไปจองซื้อเนี่ยผ่อนพันบาท สองพัน น่ะ แล้วเสร็จแล้วเราก็ไปขอกู้สถาบันการเงิน แล้วก็ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คืออันนี้คือประเทศไทยนะ
ครับ
แต่ประเทศจีนเนี่ยเขาไม่ได้ต้องการให้มีการเก็งกำไรในอสังหาริมทรัพย์ เพราะฉะนั้นการซื้อบ้านหลังที่หนึ่ง การซื้อบ้านหลังที่สอง ที่สามเนี่ย เขาจะเพิ่มเงินดาวน์ไปเรื่อยๆไงน้องเช็คมันเลยทำให้คนน่ะซื้อไม่ได้
ครับ
เพราะว่าเงินดาวน์มันสูง กับอีกอันนึงที่พี่ลีไปเจอตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้เมื่อปีที่แล้วก็คือ ถ้าเรามีประกันสังคม เราอาศัยอยู่ที่ไหนทำงานที่ไหนเนี่ย เราจะไปซื้อข้ามเขตไม่ได้
ครับ
นะคะ คือเขาห้ามทุกอย่างด้วยความที่ว่าเขาเป็นประเทศที่เขาต้องการควบคุมอะไรทุกๆอย่างนะคะ แม้แต่การซื้อรถก็เหมือนกันนะ
ครับ
ซื้อรถก็ต้องเราก็ต้องมี
การจอง
ประกันสังคม
ครับ
มีการจองล่วงหน้า
ครับ
ต้องมีประกันสังคมอยู่ในเมืองนั้นถึงจะซื้อได้ อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เพราะฉะนั้นมัน มันไม่ได้ซื้อง่ายๆ แต่ตอนนี้เขามาถึงจุดที่เขาเรียกผ่อนคลายแล้วอะน้องเช็ค
ครับ
ค่ะ ลดเหลือเท่าไหร่อะเงินดาวน์บ้านหลังที่สอง
ก็จาก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตอนนี้วางเงินดาวน์แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็เป็นการกระตุ้น
ค่ะซื้อง่ายขึ้นเนาะ
ให้คนซื้อตัดสินใจซื้อง่ายขึ้นครับ
ใช่ ใครที่ เอ่อ มีเงินเขาก็จะได้ซื้อได้หลังที่สอง หลังที่สาม เพราะว่าคนมีเงินเขามี ถ้าเขามีโอกาสได้ซื้อเขาก็ซื้อแหละแต่คนที่ไม่มีเงินเขาก็ไปหาวิธีอย่างอื่นเอาแต่ทีเนี้ยการที่เขา
ครับ ครับ
เอ่อ ปลดล็อกเรื่องข้อจำกัดพวกเนี้ย ทำให้เงินเนี่ยมันเข้าไปสู่ภาคอสังหาริมทรัพย์ได้เร็วขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ท
คีรับ
นี้เครื่องมือเครื่องที่สาม เครื่องที่หกนี่ก็คือเรื่องเครื่องมือสนับสนุนตลาดทุน อันนี้มันเป็นเครื่องมือที่ทำให้หุ้นมันขึ้นเลยนะคะ
ครับ
มีอะไรบ้างนะคะ
อันนี้เป็นเครื่องมือโปรดเลยครับ คือธนาคารกลางจีนเนี่ยจัดหาสภาพคล่อง ห้าแสน ล้านหยวนนะครับ หรือว่าประมาณ สองจุดสี่ ล้านล้านบาท ให้กับกองทุน โบรกเกอร์ บริษัทประกันภัยนะครับ เข้าไปซื้อหุ้นครับ แล้วก็มีโปรแกรมปล่อยสินเชื่อพิเศษนะครับจากธนาคารเพื่อสนับสนุนบริษัทจดทะเบียนและผู้ถือหุ้นใหญ่นะครับให้มีการซื้อหุ้นคืน ซึ่งเราเริ่มเห็นแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ
นโยบายนี้นะครับก็จะเพิ่มสภาพคล่องและก็เสถียรภาพให้ตลาดหุ้นครับเพื่อผลักดันราคาและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักลงทุนด้วยครับ
ค่ะ ข่าวพวกนี้นี่ยังไม่พออีกนะ
ครับ
มีการมาตรการทางการคลังแจกเงินให้คนจนอีกนะ อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่เราได้ยินเรื่องนี้เนาะ
ครับ
เพราะว่าหลาย ๆ ครั้งที่ประเทศจีนมีปัญหาแล้วออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย คนก็ชอบจะวิจารณ์ว่าทำไมไม่เอาเงินไปให้ประชาชน
ครับ
ซึ่งครั้งนี้จีนทำแล้วค่ะ เตรียมเงินเยอะไหมคะ
ครับ เตรียมเงิน สองหมื่น ล้านล้านดอลลาร์เลยนะครับก็คือเยอะ
สองหมื่นล้านดอลลาร์นะ
สองหมื่น ล้านดอลลาร์ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่า
เขาแจกให้ใครคะ แจกเมื่อไหร่
แจกให้กับคนจนนะครับในกลุ่มคนรากย้ายยากไร้นะครับเด็กกำพร้าคนไร้บ้านนะครับก็คือพบว่ามีกว่า สี่จุดเจ็ด ล้านคนเลยครับแต่ว่ายังไม่ได้ระบุชัดเจนนะครับว่าจะแจกต่อคนเท่าไหร่แล้วก็มีการออกควบคู่ไปกับการออกคูปองอิเล็กทรอนิกส์ที่ในเซี่ยงไฮ้ด้วยครับรวมมูลค่า ห้าร้อย ล้านหยวนนะครับเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายผ่าน WeChat Pay ครับ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องของ เอ่อ การลดผลกระทบในเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์และตลาดแรงงานที่ซบเซา แล้วก็กระตุ้นการ เอ่อ บริโภคในประเทศนะคะ ก็คือเอาเงินไปใส่ในมือคนจน คนไร้บ้าน เอ่อ เด็กกำพร้านะคะ ซึ่งเขาวางแผนที่จะ เอ่อ กระตุ้นตรงเรื่องนี้ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้เองนะคะ ก็ถือว่าเป็นมาตรการที่เราเพิ่งเห็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เกิดขึ้นในจีนค่ะ
ครับแล้วตลาดหุ้นตอบรับยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาเทียบดัชนีสำคัญสำคัญของจีนกันนะครับอันนี้เป็นข้อมูลณวันที่
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด กันยายนนะครับ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตนะครับหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซี เอส ไอ สามร้อย หรือว่า China A Share นะครับบวกไป เก้าจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ฮั่งเส็งหนึ่งเดือนที่ผ่านมาบวกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ฮั่งเส็ง Index เนี่ยก็บวกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เช่นกันครับ
ค่ะ ถ้าเราดูนี่เราจะเห็นว่าหังเส็งจะขึ้นเยอะกว่าเซี่ยงไฮ้นะคะ
ครับ
หรือว่า
ครับ
เอ่อ ในส่วนของจีนเมนแลนด์นะคะ เพราะอะไรคะ
ก็เหตุผลที่ฮั่งเส็งขึ้นเยอะกว่านะครับก็เพราะว่าเป็นการลดดอกเบี้ยของเฟดครับเงินก็ไหลกลับเข้าสู่ Emerging Market นะครับแล้วในฮั่งเส็งเนี่ยก็เทรดเป็น ยู เอส ดอลลาร์ครับก็เลยได้ผลประโยชน์ก่อนหุ้นกลุ่ม A share ครับ
ค่ะ แต่สุดท้ายเนี่ย เอ่อ มาตรการเหล่านี้ที่รัฐบาลจีนออกมา ทุกๆอย่างเนี่ย ผลลัพธ์มันจะไปตรงกับที่หุ้น A-share
ครับ
นะคะ ดังนั้นนักลงทุนที่มองหาโอกาสของการลงทุนก็คงต้องกระจายนะคะ เพราะว่าจีนเนี่ยมีทั้งตลาด
ครับ
A-share H-share นะคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนิดนึงว่าตลาด A-share ตลาดที่สำคัญก็จะเป็น เซี่ยงไฮ้เซินเจิ้นปักกิ่ง
ครับ
นะคะ เรียกว่าเป็นตลาด mainland ซึ่งเขาก็ซื้อขายด้วยสกุลเงินหยวนเป็นหลักนะคะ
ครับ
แล้วก็ตลาดนี้เขาเรียกว่าตลาด onshore นะคะ หรือว่าตลาดในประเทศ แล้วก็หุ้นจีนที่มาเทรดอยู่นอกประเทศเนี่ยเรียกว่า offshore นะคะหลักๆก็จะเป็นหุ้นที่เรียกว่า
ครับ
เอ ดี อาร์ นะคะ ซึ่งเทรดอยู่ที่ตลาด NASDAQ ตลาดอเมริกานะคะ แล้วก็เอามาเทรดอีกที่หนึ่งก็คือฮ่องกงนะคะ ซึ่ง
ครับ
สกุลหลักของการเทรดหุ้นพวกนี้ก็คือเงินเหรียญสหรัฐนะคะ ดังนั้นทั้ง onshore และ offshore ก็เลยเป็นการที่ได้ประโยชน์ที่แตกต่างกัน แล้วก็เทรดบน currency ที่ต่างกันนะคะ แต่ประโยชน์ของการเข้าไปลงทุนในหุ้นจีนในจังหวะนี้ที่ Fund Flow จะไหลกลับจีนเนี่ย นักลงทุนอาจจะต้องหาประโยชน์ตรงนั้นให้ดีนะคะ ว่ากองประเภทไหนจะได้ประโยชน์ เพราะว่าอย่างที่พี่ลีบอกแต่แรกว่ามันมีทั้ง onshore ทั้ง offshore แล้วก็มีทั้ง A share S share เอ ดี อาร์ มีทั้ง Passive Active แล้วก็มีอีกหลายๆค่ายของการลงทุนในประเภท Active นะคะ เมื่อกี้ที่เราคุยไปกับทางบลจ.กรุงไทยนะคะ มันก็จะมีเขาก็จะมีการแนะนำถึงหุ้น BlackRock กองของ BlackRock นะคะ
ครับ
แล้วก็มีกองของ Allianz นะคะ นอกจากนั้นที่เราขายอยู่ในตลาดบ้านเราก็จะมีอีกหลายๆบลจ.ไม่ว่าจะเป็น Schroder Asset Management นะคะ หรือว่าจะเป็น ยู บี เอส นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างหนึ่งของ Master Fund หรือว่ากองทุนหลักที่ทางบ้านเราเนี่ยเอามาขายอยู่ในประเทศไทยนะคะ
ครับ
ก็มีความหลากหลายมาก ทีนี้ในส่วนของหุ้นจีนและหุ้นเทคเนี่ย เรากลับมาพูดถึงมาตรการที่เกิดขึ้นในหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา มันทำให้หุ้นใหญ่เนี่ยได้ประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ครับ หุ้นใหญ่อย่าง Tencent หรือว่าเหมยถวนนะครับ ก็มีการซื้อหุ้นคืนครับ เพราะว่ามีความสะท้อนความมั่นใจในสภาพคล่องมากขึ้นครับ แล้วก็การปรับลดอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ทำให้ดอลลาร์อ่อนค่าเนี่ยหนุนการไหลเข้าของเงินสู่ตลาด Emerging Market นะครับ แล้วก็มาตรการด้านตลาดทุนเพิ่มสภาพคล่องนะครับ ก็เริ่มช่วยจำกัด downside ของตลาดหุ้นจีนแล้วครับ แต่ความยั่งยืนอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังต้องติดตามต่อไปครับ
ค่ะ อันนี้ทางบลจ.ก็รีบแนะนำมาเลยนะคะสำหรับทางบลจ.ไทยพาณิชย์เนี่ย
ครับ
เนื่องจากตัวที่ได้ประโยชน์เร็วที่สุดก็คือกลุ่มเทค เพราะฉะนั้นเขาแนะนำกองอะไรคะ
ครับ แนะนำ เอส ซี บี ซี Tech ครับ กองทุนนี้นะครับ ลงทุนใน Invesco China Technology อี ที เอฟ ครับ แล้วก็ผลตอบแทนนะครับ ปรับตัวขึ้นประมาณ สิบห้าถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ในช่วง สอง สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ หลังจากที่เคยปรับขึ้น ยี่สิบถึงยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเมษาถึงพฤษภาครับ ราคาปัจจุบันนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ สามจุดหก นะครับ ข้อมูลณวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับ จุดเด่นของกองทุนนี้เลยนะครับ ก็คือพร้อมที่จะเติบโต ไปกับยุทธศาสตร์ของจีนนะครับ Made in China สองพันยี่สิบห้า ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ตลาดหุ้นจีนเนี่ยยังไม่แพงเมื่อเทียบกับประเทศที่พัฒนาแล้วครับ valuation ของหุ้นเทคจีนก็ยังมีราคาไม่แพงเช่นเช่นกันครับ อีกทั้งยังมีการเติบโตและก็มียอดขายสูงนะครับ เช่น Alibaba Tencent นะครับ กองทุนนี้ลงทุนใน ห้า สินทรัพย์อันดับแรกนะครับ ก็คือ Tencent สิบเปอร์เซ็นต์ Pinduoduo แปดเปอร์เซ็นต์ Meituan แปดเปอร์เซ็นต์ Baidu หกเปอร์เซ็นต์ Kuaishou Technology ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
ค่ะ ก็กองนี้ถือว่าเป็นกอง Tech Big Tech ของจีนนะคะที่ทางบลจ.ไทยพาณิชย์หยิบมาแนะนำให้พวกเราในจังหวะที่หุ้นจีนขึ้นอย่างร้อนแรงในช่วงนี้นะคะ
ครับ
ในส่วนของบลจ. Asset Plus ก็เป็นอีกค่ายหนึ่งนะคะ ที่ปรับเพิ่มแนะนำการลงทุนนะคะ ซึ่งก็แนะนำให้สะสม Asset Plus Evo China นะคะตัวในเรื่องของสิ่งที่สนับสนุนก็จะมีในเรื่องของการลดดอกเบี้ย การอัดฉีดสภาพคล่อง ซึ่งจะหนุนเศรษฐกิจนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ดีที่เหมาะสำหรับการเข้าลงทุนนะคะ แล้วก็เตรียมอนุญาตให้บริษัทการเงินใช้เงินทุนของตัวรัฐบาลจีนในการเข้าไปซื้อหุ้นนะคะ ดังนั้นก็เป็นมาตรการที่มาสนับสนุนในเรื่องของ Share Buyback นะคะ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าหุ้นจีนถูกมาก แล้วก็หลายๆบริษัทที่มีเงินสดสภาพคล่องหลายๆบริษัทก็มีการซื้อหุ้นคืน ในขณะเดียวกันรัฐบาลก็มีนโยบายในการสนับสนุนในการให้สินเชื่อด้วยนะคะ แล้วก็การลดขั้นต่ำการวางเงินดาวน์อย่างที่เราสรุปไปเมื่อกี้ก็เป็นปัจจัยสนับสนุนในเรื่องของกำลังซื้อในประเทศที่อ่อนแอลงในช่วงนี้ แล้วก็ภาคอสังหาริมทรัพย์ที่อ่อนแอเนี่ยได้พลิกฟื้นกลับมาตามมาตรการนี้นะคะ ดังนั้นกองทุนนี้ก็แนะนำให้เข้าไปลงทุนในทั้งระยะสั้นระยะกลางด้วยนะคะ สำหรับคนที่จะเข้าไประยะสั้นก็อาจจะต้องไปดูที่ดัชนีที่จะ take profit อยู่ที่ประมาณ สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ จากจุดปัจจุบัน สามพันเก้าร้อย นะคะ แต่ระยะยาวระยะกลางก็มองไปที่ สี่พันสี่ร้อย นะคะ แล้วก็ stop loss ที่ประมาณ สามพันหกร้อย ถึง สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการเทรดของแต่ละคนนะคะ ที่จะเข้าไปจับจังหวะในช่วงนี้ แต่เราคิดว่าถ้าสมมติว่าเรามองถึงประโยชน์ในระยะยาวของการลงทุนในจีน ในกระแสฟันโฟที่จะกลับเข้ามาสู่ในภูมิภาคนี้ แล้วก็ราคาของหุ้นจีนที่ถูกมากๆ แล้วก็นโยบายหลายๆอย่างที่เราสรุปกันไปเมื่อกี้ก็น่าจะเพียงพอที่จะทำให้เราเชื่อมั่นได้ว่า จุดต่ำสุดของจีนได้พ้นไปแล้วนะคะน้องเชคแล้วก็สำหรับคำแนะนำกองจีนคงไม่ได้มีแค่สองกองนี้ที่เราจะมาคุยในวันนี้นะคะเราก็จะมี การพูดคุยกับหลายๆบลจ.เพื่อ เฟ้นหากองจีนที่น่าลงทุนมาให้นักลงทุนได้จับจังหวะเข้าไปลงทุนในโอกาสครั้งใหญ่ที่หุ้นจีนจะขึ้นในครั้งนี้ค่ะ
ครับ ก็สำหรับนักลงทุนนะครับ ที่มองว่าครั้งนี้เนี่ยไม่เหมือนครั้งที่ผ่านๆมานะครับ เพราะว่าเฟดเนี่ยลดดอกเบี้ยแล้ว และยังไม่ได้ลงทุนในหุ้นจีนเลยนะครับ ก็สามารถลงสองกองทุนนี้ได้นะครับ ที่เราแนะนำหรือว่าต้องการข้อมูลเพิ่มเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค ครับ หรือว่านักลงทุนที่มีหุ้นจีนอยู่แล้วนะครับ อยากจะปรึกษาว่าทำยังไงดี หรือว่ามีกระจายไว้หลายที่นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ แอท เวลท์ รีพับลิค เช่นกันครับ สำหรับนักลงทุนที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ วันนี้เช็คกับพี่ลีลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใจลงทุนในกองทุนหรือว่ามีพอร์ตอยู่แล้ว ที่ต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติมหรือปรับเปลี่ยนพอร์ต ก็สามารถแอดไลน์มาที่ แอท เวลท์ รีพับลิค หรือว่าสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพราะ Wealth Republic ของเรามีทีมงานที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้มากว่า สามสิบ ปี และเรายังให้บริการแบบ one stop service และเรายังสามารถจัดพอร์ตให้นักลงทุนเป็นรายบุคคล เพื่อที่จะตอบโจทย์ให้ตรงตามเป้าหมายของแต่ละบุคคลครับ และ Wealth Republic ยังมีแอปพลิเคชันที่ช่วยให้นักลงทุนติดตามพอร์ต และลงทุนได้อย่างง่ายขึ้น และยังมีฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมายที่ใช้ง่าย และตอบโจทย์ทุกการลงทุน สามารถดาวน์โหลดได้แล้วที่ Play Store App Store หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้ตามหน้าจอนี้เลยครับ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการลงทุนดีๆ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของ Wealth Republic ในวันนี้ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ